ในหลวงเจ้าประคุณ ทรงพระดำเนินเยี่ยมราษฎรเฝ้ารับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพร้อมด้วย เจ้าคุณพระสิรินาถ พิราชกัลยาณี ไปในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายพระไตร และเครื่องสังฆทาน ณ วัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหาร จังหวัดลำพูน ในการนี้ทรงพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จ ภายในท่าอากาศยานเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม เฟซบุ๊กพลตรีหญิง เจ้าคุณพระสินีนาถ พิราชกัลยาณีโพสต์ภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย เจ้าคุณพระสิรินาถ พิราชกัลยาณี จากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ไปในการสักการะอนุสาวรีย์พระนางจามเทวี และทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระไตรและเครื่องสังฆทาน พร้อมกับถวายต้นเทียนเพื่อเป็นพุทธบูชา แก่พระเทพรัตนนายก เจ้าคณะจังหวัดลำพูน เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหริภุญชัย พระวิหารหลวง วัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหาร อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วย เจ้าคุณพระสิรินาถ ทรงราชดำเนินเยี่ยมประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จ ภายในท่าอากาศยานเชียงใหม่ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเดลินิวส์